สวัสดีครับต้อนรับพี่น้องครับชมช่องคนไทโคกาลจักรครับ นะฮะวันนี้พาพี่น้องมาเบิ่ง จุดบั้งไฟขึ้นสูงนะครับที่ ฐานจุดบั้งไฟนะครับที่บ้านห้วยแก้ง นะฮะ บ้านห้วยแก้งตำบลห้วยแก้งอำเภอกุดชุมจังหวัดยโสธรนะครับวันนี้ นะพาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศ จุดบั้งไฟขึ้นสูงนะครับภายใต้มาตรการ การป้องกันโควิด สิบเก้า นะฮะ แล้วก็มาตรการ การเล่นการพนันนะครับพี่น้องนะฮะ ฝากพี่น้องกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดกระดิ่งกดแชร์ผมในเด้อนะครับ นะฮะไปเบิ่งได้เลยครับ
เอาโบมาบ่ายได้ไหม
มันแย่บ่ละเล็กนี่
เป้าหมายข้างหน้าคือ เลขสามร้อยเจ็ดสิบขอให้ขึ้นสูงขอให้ลงช้าๆเวลาได้หลาย คำยุนจงโชคดี สาม สองหนึ่งไป ไปไป ไปได้นะครับ โอ้ยง่วงงาง่วงงา อ่อนแอนะครับ คำยุน จังหวะสุดท้าย เวลาสองร้อยห้าสิบห้า สามร้อยห้าสิบห้า บังไฟพร้อมคนพร้อม ขึ้นสูง ลงช้าๆทำเวลาได้หลายไปงานเงาปีศาจจงโชคดีสาม สองหนึ่งไป ไปลงไปอย่าหยุ อย่าหยุด ไปได้เสยครับ เออ อ่อนแอแต่ไปได้เสย นะครับ ชัดเจนนะพี่น้องเห็นบ้านอยู่ช่องพอดีเลยตรงมือผมนี่ เออคุณอ่ะ นั่นเห็นบ้านกำลังจะรับไปไหมพี่น้อง สุดยอด เออกระสันตัวจังหวะสุดท้าย เวลาสามร้อยเจ็ดสิบพอต้องเถียงกันนะครับ เห็นกีฬาเกี่ยวไปสุดท้ายแล้วครับ ป่าแกะทองคำนำบังไฟบางนี้มาจุดถวยฟ้าพญาแถนในบ้านห้วยแก้ง ประจำปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป้าหมายข้างหน้านั่นคือเลขสามร้อยห้าสิบ ถอยขึ้นสูงสูง ถอยลงซาซาทำเวลาได้หลายๆสอตระกูลวงแกะทองคำจงโชคดีสาม สองหนึ่งไป การจะปิดตัวจากต้นทางยอดเยี่ยม เนียน อนาคตข้างหน้าฝากไว้กับหมัน การเดินทางดีแล้วยอดเยี่ยมแล้ว แกะทองคำ ตามดูดนมท่าเดียว เฮ้ยนี่พี่น้องนี่ แกเอ้ยเห็นมันไฟเจ้าของบ่นี่ นี่พี่น้องเบิ่งช่างช่องนี่พี่น้อง เบานี่พี่น้องโคโลโคโลอยู่นี่ สี่ร้อยห้าวิผ่านไป เฮ้ยอีพ่ออีแม่เลย นี่พี่น้องยังโคโลโคโลอยู่นี่พี่น้อง ขอบคุณสร้างมิตรนะครับ จากบ้านขุมเงินโอ้ยจากปลายไม้ลงมาให้ได้อีกเป็นสิบวินะครับ เอาสิบวิกับพ่อละละ เออ แน่นอน พ่อก็แตะ พี่น้องเอ้ยสุดยอดอีหลีความเบาของเพิ่นนะครับ เอาละ เวลาสองสี่ร้อยสามสิบห้า ขอบคุณ ท่านกำนันแสงอุทัยอาแสงอาทิตย์ชื่น บังไฟทองทดลอง ขึ้นสูง ลงซาซาทำเวลาได้หลายไปงานพอดขีดฟาร์มอเอ เผยแม่สอดจงโชคดี สาม สองหนึ่งไป ก็ได้สองร้อยหกสิบนะครับ เอ้ยลำบาก เวลาสองร้อยเจ็ดสิบ กล่าวแม่นางหน่อยธรณีบอกคุ้มเจ้าที่เจ้าฐาน ลูกหลานทีมงานพรไพลิน จากอำเภอวังหินจังหวัดศรีสะเกษ ร่วมกับเพื่อนร่วมรุ่นคุณนายศูนย์เจ็ด นำบังไฟบังนี้ มาจุดถวยฟ้าพญาเถียในบ้านห้วยแก้ง ขอให้สดใสซาบซ่า ทำเวลาได้เยอะๆ ไปทีมงาน พรไพลินเพื่อนคุณนายศูนย์เจ็ดจงโชคดี สาม สองหนึ่งไป ต้นเต้นต้นเต้น ไปลูกไปลูก ไปได้เสย โอ้ยพี่น้องเลย หวาดเสียวนะครับงวกงากต้นเต้น โหดมันห้า ขอบคุณคุณนายเพื่อนร่วมรุ่นศูนย์เจ็ดนะครับหวาดเสียวมากๆ จุดที่ฟ้าได้คือกันนะครับ ดูดนมผ้าเดียว เลขสี่ร้อยแก่ๆนะครับพี่น้อง กลางฟ้าดำนี่พี่น้องนี่โอ้ยยอดเยี่ยมสุดยอด สามร้อยเก้าสิบผ่านไป เออเออเออ สดใสสับซ่า เดี๋ยว แตะปลายไม้ ตามลงมา สุดท้าย เวลาสี่ร้อยแปดสิบ ใส่เกือบจ้าเกือ เอาขออนุญาตนะครับบังไฟพร้อมคนพร้อม ขึ้นสูงสูง ลงซาซาทำเวลาได้หลายๆไปทีมงาน เจ้าพอเมืองแสนทับทิมคาแค่จงโชคดีสาม สองหนึ่งไป ตอมตอมตอมตึงตึงแล้ว เออ โหดมันฮา เจ้าพอเมืองแสนนะครับ ไปสะดุดยอดนะครับ กำลังจะสปีดโตงามโอ้ยน่าเสียดายนะครับ เอาแงนหน้าขึ้นฟ้าเลยนะครับแงนหน้าขึ้นฟ้ามาลำนะครับมาลำ เบิ่งในเด้อท่านเด้อ อาเป๋าในการครับเป๋าในการเบิ่งน้ำนะครับแม่นางหน่อยธรณีบอกคุ้มเจ้าที่เจ้าฐานลูกหลานทีมงานปูสีเบิกฟ้า จากเมืองรอยเกินนครสาวแห นำมาจุดถวยฟ้าพญาแถนในบ้านห้วยแก้งประจำปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป้าหมายข้างหน้านั่นคือเลขสามร้อยสิบห้า ขอให้บังไฟผู้ขาขึ้นสูงสูงลงซาซาทำเวลาได้เยอะๆเยอะๆ ปูสีเบิกฟ้าจงโชคดี สามสองหนึ่งไป เออ เสียนเอ้ย ปล่อยบังไฟนะครับบ่นั่งฐานเลยนะครับนุ่มเนียม จากฐานนุ่มนิ่มนะครับ ปลอดภัยปลอดภัยปลอดภัย ดูแลลูกหลานบ้านเฮาเด้อหลวงปู่ ตึง ร้อยสิบ ขึ้นสูงสูง ลงซาซาทำเวลาได้หลายๆขอให้ทีมงานคำเมยทอง สอไพศาลจงโชคดีสามสองหนึ่งไป เออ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  เออ โอ้หลายเสียหลายนะครับ บ่หูบ่เสียนะครับ นี่ละพี่น้องสอไพศาลนะครับ เออ คำเมยทองพอคำเมยทองเลย ซื้อนี่หมันเว้ย ก็จะปีตัวจากต้น
ยังไงเนาะท่านรอง
จากต้นทางยอดเยี่ยม
สู่ด้องด้องได้เห็นไฟขึ้น ขอบคุณนะครับรองอุทัยทางแก้วนะครับ ที่นำบังไฟเข้าจุด นะครับให้พี่น้องเข้าได้ชมกัน
เอานี่ เบิ้งกันนะครับพี่น้องเลขสามร้อยนี่เบิ้งกันนะสิว่าบ่เบิ้งนะครับ ห้วยค่าประงอเท่าไหร่ก็เรื่อง ยี่สิบบ่โอ้ย เอาลุ้นเกิบสักก่อนนะครับลุ้นเกิบกันไป ลงบ่ไกลพี่ไกลน้องเบิ้งอาศิวาบ่เบิ้ง แปดสิบผ่านไป จากไผเป็นไผละ ยี่สิบยี่สิบยี่สิบ
อ่าชัดเจนครับชัดเจนครับ
ยี่สิบยี่สิบยี่สิบเออสะอาดนะพี่น้องรูปลักษณ์แบบนี้นะครับบอกพี่บอกน้องสะอาดนะครับ เออ สามร้อยสิบ วายวายวายเบิ่งเด้ออาศิวาบ่เบิ่ง เบิ่งเด้ออาศิวาบ่เบิ่งยี่สิบผ่านไป เอออยากเร็วแล้วล่ะเอา
สามสิบ
สามสิบผ่านไป เบิ่งเบิ่งอาศิวาบ่เบิ่ง
เฮ้ยสี่สิบ
สี่สิบผ่านไป เอา มันได้นะครับมันได้นะครับ จังหวะสุดท้าย เวลาสามร้อยสี่สิบแปด เบิ่งอาศิวาบ่เบิ่งเห็นน้ำกันเพชรกันทัด น้องป้อมลีลาดี น้องดาลีลาดีจงโชคดีสามสองหนึ่งไป เออ บังไฟบนังฐานเลย
เพราะว่าอยู่เมื่อกี้ยังวะ
เออ ก็ต้องขยับนะครับ ลำรุนแรงนะครับ ครับน่าเสียดายทำดีที่สุดแล้ว จังหวะสุดท้าย หกแปดสิบ บังไฟพร้อมคนพร้อมขึ้นสูงสูงลงช้า ทำคะแนนใจเยอะๆเยอะๆถ้าอมรจากวงสามสิบไปงานจงโชคดีสามสองหนึ่งไป